อยู่หน้าที่ 233 นะ การประสานความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย อันนี้สาเหตุที่มีการประสานความร่วมมือกันต่างๆ ก็เนื่องจากสาเหตุสำคัญเลยก็คือความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ มันก็จะมีการทำอนุสัญญาต่างๆและสัญญาต่างๆ แล้วแต่ว่าเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อประการใด เพื่อจะดำเนินการแบบไหนในการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภูมิไปไหนเมื่อกี้เห็นอยู่
ผมน่าจะไปห้องน้ำ
โอเค อันนี้มาดูอนุสัญญาแรกเลยก็คืออนุสัญญาแรมซา ถ้าเกิดว่าชื่อภาษาไทยมันก็คืออนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะเป็น ถิ่นที่อยู่อาศัยของนกน้ำ คือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกแบบสั้นๆเลยคือแรมซาถ้าเกิดภาษาไทยมันก็จะยาวหน่อย อันนี้คือแน่นอนมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะ มีการยับยั้งหรือป้องกันการสูญหายของพื้นที่ชุ่มน้ำที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยไม่ให้ เกิดการสูญสลายไป แล้วมีการจัดการที่ดีให้มีประสิทธิภาพ เพื่อที่จะให้ระบบนิเวศต่างๆของพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยอยู่ตลอดไป แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยบ้านเราก็มี หนึ่งที่หนึ่งสถานที่ก็คือ ทะเลน้อยที่เป็นแหล่งชุ่มน้ำแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็นระดับโลกด้วย ไม่ใช่แห่งแรกของโลกนะ แต่ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่อยู่ในติดอันดับโลก เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำต่างๆ ทะเลน้อยตั้งอยู่อำเภออะไร
พัทลุง
อำเภอ เออ
เก็บอะ
อำเภออะไร ควนขนุนจังหวัดพัทลุง อยู่ที่ตำบลอะไรอ่ะ ทะเลน้อยอยู่ตำบลอะไรอ่ะ
ตำบลทะเลเนาะ
ตำบลทะเลน้อยแล้วก็ตำบลอะไรอีก
ไม่
มันมีสองตำบล
ทะเลใหญ่ค่ะ
เนี่ย
ทะเลน้อยกับ
ตำบลตกตา
ก่อนถึงทะเลน้อยมีตำบลอะไร
ใส่ไทย
<laughs> รู้จักแค่ใส่ไทยใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ทะเล
ตำบลพนางตุง
ไม่มือ
พนางตุง
พระนางคง
พนางตุง ความหมายก็ตามความหมายนั่นแหละ
เอาภาษาเห็น
อะไรตุง
ก็พนางไงก็คือนางตุงคือนาง เข้าใจภาษาใต้ไหมคำว่าตุงคืออะไร
เข้าใจค่ะ
คืออะไร
ยังไง
เออยักษ์หายชัดเจนใช่ประมาณนั้นแหละ เออใช่ยักษ์หายก็ ใช่ใช่มันก็ความหมายแบบนั้นจริงๆพระนางตุง
ยังไงคืออะไร พูดเป็นภาษากลางพูดเป็นภาษากลาง
<laughs> ภาษากลางคืออะไรอะเขาเรียก
ไงล่ะ
เออไงล่ะใช่ไหม
ไปใต้ไปใต้อีกที
ไม่บางครั้งคือแบบเราพูดแบบนี้มันจะแบบชัดเจนกว่าเดี๋ยวพอพูดนึกภาษากลางมันนึกไม่ออกว่าใช้คำไหน คือนั่นแหละยักษ์หายยักษ์หลังนั่นแหละชัดเจนกว่าพนังตุง ตั้งอยู่ในสองตำบลคือพนังตุงกับทะเลน้อย อยู่ในเขตจังหวัดพัทลุงหมดเลยนะสัตว์ตัวทะเลน้อยมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลา แต่ถ้าเกิดเป็นทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีทั้งพัทลุงแล้วก็สงขลาติดสองจังหวัด จัดว่าเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะพวกนกน้ำต่างๆปลาอะไรพวกนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะปลาน้ำจืด ปลาชะโดอะไรพวกนี้เรารู้จักไหมปลาชะโด คล้ายๆปลาช่อน แต่มันจะมีลวดลาย
คล้ายๆปลาดุก
คล้ายๆงูเหลือม ปลาชะโด ถ้าปลาช่อนภาษาสุภาพเขาเรียกปลาอะไร
ไป
ปลาช่อน
ปลาครับ
ภาษาสุภาพคือ ปลาอะไรนะ
ปลาครับ
แม่ปลาช่อน
ภาษาสุภาพคืออะไรเอ่ย
ว่ายน้ำไปนะ
ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ
หอหีบ
เอาปลาสวาย
ปลาหู
อันนั้นถือว่าขึ้นต้นด้วยสอเสือไหม
โอ้ยหยิบแล้วอะไรวะ
สระอา
ปลาหาย ปลาหาง
ปลาหางนกยูง
ปลาหาง
ปลาหาง ปลาลูกยุง
ปลาหางเฉยๆเนี่ยคือภาษาสุภาพ
มาลูกกันไหมก่อน
เออ
แม่ปลาหาง
ถ้ากล้วยบวชชีอะไรแล้วนะภาษาสุภาพ
อะไรนะ
เอออะไรนะกูก็ลืมแล้ว
กล้วยหูเขา
เออใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ มีหมดเลยคำที่เรียกทั่วไปแล้วก็คำที่สุภาพ ต่อมาอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนี้ก็เหมือนกันก็คือเพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของบนโลกของเราว่าพื้นที่ไหนมีความหลากหลายบ้างก็คือใช้อนุสัญญานี้เข้าไปเพื่อเป็นมาตรการป้องกันไม่เกิดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต่อมาอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าอนุสัญญาไซเตรสวัตถุประสงค์คือแน่นอนเลยก็คือ ป้องกันการที่ว่าค้าขายพวก ของป่าสัตว์ป่าต่างๆข้ามประเทศกันโดยเฉพาะพวก งาช้างอะไรพวกนี้ที่เคยมีข่าวไหมงาช้างแอฟริกาอะไรพวกนี้มันก็จัดอยู่ในอนุสัญญาว่าด้วยไซเตรสด้วย ยกเว้นพวก ที่เป็น พวกนี้แล้วก็สิ่งมีชีวิตก็เหมือนกันห้ามเหมือนกัน เพราะมันอาจจะเป็นการคุกคามสัตว์แล้วก็อาจจะสร้าง เขาเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนของระบบนิเวศได้ด้วย คือครั้ง ในสมัยก่อนมันเคยมีนำเข้าสัตว์ ต่างประเทศเข้ามาเยอะแต่ทีนี้ เมื่อคนไม่ต้องการเนี่ยคนก็พาปล่อยมันก็เลยเกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกันถ้าเกิดสัตว์ต่างถิ่นที่มาใส่อยู่บ้านเรามันก็ ทำลายระบบนิเวศไปเยอะเหมือนกันหลายๆอย่างเลย เหมือนกับนกพิราบ นกพิราบจริงๆไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นบ้านเรานะรู้สัตว์ที่ไหนแล้วมันมีการนำเข้ามาครั้งหนึ่งนั่นแหละแต่นี้ก็กลายว่าแพร่ขยายไปเยอะมากเลย สร้างความเสียหายยังไงเอ่ยนกพิราบ
ที่เป็นโรคอะไรมา
ใช่ขี้ประเด็นสำคัญเลยอีกอย่างเนี่ยในขี้มันมี
พาหะ
ใช่เชื้อโรคพาหะเยอะมากด้วย มีคนเคยที่โดนนกพิราบขี้ใส่แล้วก็ติดโรคอะไรสักอย่างหนึ่งไปออกข่าวแล้ว
ไข้หวัดนกหรือเปล่าครับ
อืม ไม่ใช่ไข้หวัดนกเป็นเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าไข้หวัดนกก็แน่นอนอยู่แล้ว ต่อไปอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติหรือว่าอนุสัญญามรดกโลกก็คือว่าคุ้มครองเกี่ยวกับแหล่งมรดกโลกต่างๆที่อยู่บนโลกของเราโลกของเรานี่เยอะมากมรดกโลก ถ้าเกิดในประเทศไทยของเรา มีแหล่งมรดกโลกทั้งหมดกี่แหล่งเอ่ย
18 แห่ง 4 แห่ง
5แห่ง มันแหล่งมรดกโลกเนี่ยจะแบ่งเป็น3ประเภทก็คือทางวัฒนธรรม ทางธรรมชาติแล้วก็อีกอย่างคืออะไร
ทำ
มีธรรมชาติและวัฒนธรรมแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อักษร ประติมากรรม
ถ้าศาสนาอะไรพวกนี้ประติมากรรมอะไรพวกนี้ก็จัดอยู่ทางวัฒนธรรม
ภาษา
อันนั้นก็วัฒนธรรมหมดเลย อีกการหนึ่งก็คือผสม
ทางผสม
ใช่ ไม่มันเป็นสามประเภทจริงๆในเรื่องของแหล่งมรดกโลกการแยกประเภทก็คือทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมแล้วก็ผสมซึ่งในประเทศไทยของเราจะมีอยู่สองแบบก็คือทางธรรมชาติทางธรรมชาติก็จะมีสองแห่ง ก็คือ มี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งอยู่ที่จังหวัดอะไร
นเรศวร สามยะโมครับ
เอ้ย นึกถึง ทุ่งใหญ่ใช่ไหม อ๋อห้องไหนแล้วที่ว่าทุ่งใหญ่แล้วนึกถึงนครศรี
ต้องสองครับ
เออ ดูห้องไหนแล้วพอเคยครูบอกว่าทุ่งใหญ่เนี่ยเออนครศรีจริงๆแล้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนี่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เออ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งก็คือ ดงพญาเย็นเขาใหญ่ อันนี้แน่นอนอยู่ที่จังหวัดอะไรเขาใหญ่
ใหญ่จังหวัด
พังงาครับ เฮ้ย
เขาใหญ่อะไรแล้วนึกมองเทพเขาใหญ่เลยพวกนี้ โคราชชื่อเล่นชื่อจริงชื่อเต็ม นครราชสีมากับนครนายก มันก็คุมพื้นที่หลายจังหวัดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นทางวัฒนธรรม ก็จะมี3แห่งด้วยกันบ้านเราก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร มันก็คือหมายถึงว่าจุดหลักของมันก็คือจะอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ถ้าเมืองบริวารมันก็จะมีพวกจังหวัดกำแพงเพชร เมืองศรีสัชนาลัย ศรีสัชนาลัยอยู่จังหวัดอะไร สุโขทัยเหมือนกัน เป็นอำเภออำเภอหนึ่ง มันก็คือเป็นเมืองโบราณตั้งแต่สมัยก่อน มันก็รวบเป็นหนึ่งแหล่งมรดกโลก อีกอันหนึ่งก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อยู่ที่จังหวัด
อยุธยา
จังหวัดอยุธยาแหละ อีกอันหนึ่งก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง
บ้านเชียงอยู่ราชบุรี
บ้านเชียงจังหวัด
เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
อุดรธานี เป็นแหล่งตั้งแต่เครื่อง ยุคตั้งแต่สมัยยุคหินแล้วพวก อะไรพวกนี้ สัญลักษณ์ของมรดกโลกสังเกตได้จากป้ายในภาพหน้า 284 ตรงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งตรงนี้จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ จะเป็นแบบนี้ทั่วโลกเลย สัญลักษณ์ของมรดกโลก เมื่อก่อนเหมือนกันปราสาทกับพระวิหาร เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจหรอกว่าอยู่ในเขตของประเทศไหนกัน ปราสาทกับพระวิหารอยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้อยู่กัมพูชาแล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ว่าอยู่ใน พื้นที่ไหน มันก็คือเป็นเมืองโบราณเมืองเมืองหนึ่ง จริงๆแล้วมันตั้งอยู่บนแถวๆชะงอยของภูเขาชะงอยผาอะไรพวกนี้แถบจังหวัด ศรีสะเกษเมื่อก่อน เสร็จเนี้ยเขาขึ้นเป็นมรดกโลกก็เลยเกิดความสนใจกันระหว่างสองประเทศก็คือไทยกับกัมพูชา เสร็จนี้ถึงกับขนาดที่ขึ้นศาลโลกเลยศาลโลกอยู่ที่ประเทศอะไร
สหรัฐ
อ๋อ อยู่ที่ ตุรกี
เนเธอร์แลนด์ อยู่ที่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละถึงกับขึ้นศาลโลกเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องตกเป็นของ กัมพูชาเพราะเขายึดตามแผนที่ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นก็คือ ตอนที่ฝรั่งเศสเคยมาแบ่งเขตแดนไว้ตั้งแต่สมัยที่บริเวณนั้นเป็น อาณานิคมของฝรั่งเศสแต่ถ้าเกิดว่าการแบ่งทางภูมิศาสตร์แน่นอนมันต้องแบ่งตามสันปันน้ำสันปันน้ำคือยอดที่สูงที่สุดของเทือกเขา แต่จริงๆแล้วตรงนั้นน่ะตรงภาคอีสานถ้าเรามองไปชัดเจนในเรื่องลักษณะของภูมิประเทศเนี่ย ที่เราเคยเรียนภาคอีสานมันจะเป็นที่ราบสูงใช่ไหม มันจะกั้นด้วยเทือกเขาแถบพนมดงรักส่วนด้านล่างตรงนั้นเนี่ย ก็จะเป็นที่ราบก็จะเป็นฝั่งประเทศกัมพูชามันจะต่างระดับกันเยอะเลยกลายว่าเนื้อที่ของกัมพูชาขึ้นเขามาอีกนิดนึงด้วยก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทกับพระวิหารไปตรงนั้น เสร็จทีนี้นอกจากนี้ก็จะมีอนุสัญญาด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นพิธีสารเกียวโตพิธีสารเกียวโตก็ว่าด้วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโดยเฉพาะพวกการปล่อยก๊าซ เรือนกระจกอะไรพวกนี้แหละออกมาก็จะเป็นการควบคุม โดยพิธีสารเกียวโตเกียวโตเป็นชื่อเมืองของประเทศ ญี่ปุ่น ต่อไปอนุสัญญาเวียนนาเวียนนานี้ก็คือเกี่ยวกับ การคุ้มครองชั้นโอโซน เวียนนาอยู่ที่ประเทศอะไร
อิตาลี เยอรมัน
ลาว
อะ
เยอรมัน
เวียดนาม
อิตาเลีย
ออสเตรีย
อ๋อ
เวียนนาเป็นเมืองหลวงของออสเตรีย มอนทรีออลเนี่ยพวกนี้ก็คือจะเป็นสหรัฐ ก็จะว่าด้วยเกี่ยวกับการคุ้มครองชั้นโอโซนอะไรพวกนี้แหละ อนุสัญญาบาเซิล หมายถึงว่าการ ว่าด้วยในเรื่องของการกำจัดหรือว่าขยะของเสียอันตรายข้ามแดนอะไรพวกนี้ อนุสัญญารอตเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมเป็นชื่อเมืองของประเทศ รอตเตอร์ดัมชื่อเมืองของประเทศ
อันเดียวกับอัมสเตอร์ดัม
อยู่ประเทศเดียวกับอัมสเตอร์ดัมแต่คนละเมืองกัน
เยอรมัน
อัมสเตอร์ดัมประเทศอะไร
ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์อัมสเตอร์ดัมคือเมืองหลวงของเนเธอร์แลนด์ส่วนรอตเตอร์ดัมก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งก็ชื่อคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะว่าด้วย เกี่ยว สารเคมีอะไรต่างๆแล้วป้องกันการ ศัตรูพืชแล้วสัตว์อะไรต่างๆแล้วแต่ อีกอนุสัญญาหนึ่งก็คืออนุสัญญาสต็อกโฮล์มสต็อกโฮล์มเป็น
อังกฤษ อะไรนะ
สต็อกโฮล์มเป็นชื่อเมืองของประเทศ
บราซิล อีสาน ชื่ออะไรสักคน
อยู่ภูมิภาคยุโรปเหนือ
ไอร์แลนด์ สวีเดนค่ะ ฟินแลนด์
สวีเดน
ฮังการี
สวีเดนสต็อกโฮล์มถ้าฟินแลนด์เฮลซิงกินอร์เวย์ก็ออสโลอะไรพวกนี้ อันนี้แน่นอนมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการ กำจัด สารมลพิษเหมือนกันเกี่ยวกับการปลดปล่อยสารมลพิษต่างๆต่อมาหัวข้อต่อมาคือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ย แต่ละ พื้นที่เนี่ยก็จะมีการจัดการแบบใด อย่างเช่นในประเทศไทยของเรามันก็จะมีการเป็นขั้นตอนต่างๆในการจัดการ เช่น การสำรวจ การป้องกัน การลด การนำทรัพยากรอะไรพวกนี้ การใช้อย่างคุ้มค่า หรือว่าการนำกลับมาใช้ใหม่อะไรพวกนี้ การปฏิเสธไม่ยอมรับสิ่งต่างๆ ก็แล้วแต่มันจะเป็นขั้นตอนของมันอยู่ หรือว่าจะมีการ รวมกันภูมิภาคต่างๆ เพื่อร่วมกันจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นในภูมิภาค เอเชียออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอาเซียนมันก็จะมี บาง เขาเรียกว่าอะไรบางความร่วมมือที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของ การจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติอยู่แล้วแต่ ถ้าอย่างเช่นในแอฟริกา อย่างเช่นพวกภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกก็จะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ อนุรักษ์พื้นที่ให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติอะไรพวกนี้ พวกสัตว์ป่า ในเป็นซาฟารีอะไรพวกนี้ แต่เหมือนออสเตรเลียและโอเชียเนียก็ร่วมกันที่จะลดการปลดปล่อยพวกแก๊สจาก รถยนต์แก๊สพวกคาร์บอนไดออกไซด์อะไรพวกนี้ ต่อไปการมีส่วนร่วมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอะไรพวกนี้มันก็จะเรียกว่าหลัก 7R ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า 237 นะ หลัก 7R เคยได้ยินไหมอันแรกคืออะไรเรียอะไร reduce การลดการใช้ ต่อมาการใช้ซ้ำ reuse อะไรพวกนี้ มันก็คือเหมือนกับกระบวนการที่เราเคยเห็นผ่านมานี่แหละก็มันเป็นการช่วยที่จะ ร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะอะไรพวกนี้การนำกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลอย่างเช่นพวกขวดกระดาษอะไรพวกนี้ repair การซ่อมแซมการปฏิเสธการปฏิเสธอย่างเช่น เวลาเราไปซื้อของเราไม่รับถุงพลาสติกอะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องปฏิเสธแล้วแหละเพราะว่าเขาไม่ให้แล้วใช่ไหม ต้องขอด้วยซ้ำบางครั้งแบบลืมอ่ะ ซื้อขนมในเซเว่นอะไรพวกนี้ใช่ลืมตัวว่าเขาไม่ให้ถุงแล้วซื้อซะเยอะอะไรพวกนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ต้องขอถุงเขาอยู่ดี
เป็นการตลาด
ใช่ มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งด้วยใช่อย่างที่เราบอกนั่นแหละถ้าเกิดว่า เราต้องการถุงก็เราต้องซื้อใช่ไหมล่ะ ได้ไปอีก การตอบแทนการเปลี่ยนความคิด แล้วแต่ ก็จะเป็นกระบวนการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอยู่ตรงนี้ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนบอกแล้วของเราชอบเน้นคำว่ายั่งยืน อันนี้มันก็จะแบ่งเป็นแนวการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ว่าเป็นการจัดการแบบไหนบ้างในด้านไหนบ้าง อันแรกเลยก็คือการจัดการทรัพยากรดิน เพราะดินเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่และเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญค่อนข้างมากสำหรับมนุษย์โดยเฉพาะการทำการเกษตรต่างๆแน่นอนเลยถ้าเกิดขาดดินไปก็จะทำการเกษตรไม่ได้และด้วยจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้การใช้ทรัพยากรดินต่างๆเนี่ยมีความไม่เหมาะสมจึงทำให้ เกิดการอยากจัดการกับทรัพยากรดินเนี่ย ก็จะมีการฟื้นฟูและป้องกันการสึกกร่อนพังทลายของดินอย่างเช่นการทำนาขั้นบันไดต่างๆพวกประเทศอินโดนีเซียประเทศจีนอะไรพวกนี้ทำนาขั้นบันไดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หรือว่า การปลูกพืชคลุมดิน อย่างถาวรที่ป้องกันไม่ให้ น้ำ กัดเซาะหน้าดินลงไปหรือการชะล้างของหน้าดิน หรือว่าการปลูกพืชบำรุงดินสลับกับการปลูกเพาะปลูกแบบปกติ สลับกันไปมันก็จะได้เพิ่มสารอาหารเข้าไปเรื่อยๆแล้วแต่หรือว่าการแก้ไขปัญหาดินอย่างเช่นพวกดินเปรี้ยดินเค็มดินทรายอะไรพวกนี้ก็การจัดการก็อาจจะใช้เพิ่มพวก สารอินทรีย์วัตถุต่างๆหรือว่าการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพพืชผักอะไรพวกนี้ให้มันเกิดการหมักหมมก็จะเป็นการสร้างพวกธาตุอาหารต่างๆให้แก่ในดินอีก การจัดการทรัพยากรน้ำ น้ำก็เหมือนกันเป็นสิ่งสำคัญเลยที่มนุษย์ขาดไปไม่ได้ โดยเฉพาะการใช้ในชีวิตประจำวันพวกอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้รวมถึงการทำการเกษตรแน่นอนมันก็ต้องมีการจัดการอยู่แล้ว อันแรกเลยก็คือการบำบัดน้ำเสีย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการใช้น้ำถ้าเกิดตามโรงงานต่างๆเวลาเขาใช้กัน ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยบำบัดกันใช่ไหมเขาก็ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเลยและการหลักการที่ถูกต้องเนี่ยต้องบำบัดก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติมันก็จะกลับไปเหมือนตามธรรมชาติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนเดิมก็น้ำใสสะอาดเหมือนเดิม
ครูขา
และมีการวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำ
หนูไปเจอข่าวนั้นมาที่ว่าประเทศญี่ปุ่นเตรียมปล่อยน้ำเสียลงทะเลเพราะว่าเขาบำบัดน้ำดีเกินไปจนทำให้แบบ
ว่า อืม
อะไรว่าแพลงก์ตอนไม่มีอาหารกินอะไรสักอย่าง
ใช่มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีความสมดุลไปสมดุลกันถ้าเกิดว่าดีเกินไปมันก็ไม่ดีอีกใช่ไหมเออมันต้องมีส่วนไม่ดีปนไปบ้างผสมกันไปนั่นแหละมันจะต้องอยู่กันได้มันต้องเกิดความสมดุลกัน และอย่างที่บอกในคูน้ำต่างๆประเทศญี่ปุ่นปลาก็อาศัยเหมือนกับแหล่งน้ำธรรมชาติเลยบางครั้งเป็นคูน้ำปกตินี่แหละ อยู่ที่การวางแผนจัดการต่างๆ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรแหล่งน้ำหรือว่า หยุดติการลุกล้ำป่าชายเลนต่างๆอะไรพวกนี้ การจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า แน่นอนเลยทรัพยากรป่าไม้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยเพราะทรัพยากรป่าไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าขาดไปมันก็ส่งผลต่อการกระทบต่างๆเพราะป่าไม้มันเป็นต้นกำเนิดของการเกิดต่างๆเช่นพวกอากาศ อะไรพวกนี้ แนวทางการจัดการก็อย่างเช่นการกำหนดพื้นที่ป่าเป็นเขตป่าอนุรักษ์ อนุรักษ์ความอุดมของป่าการออกกฎหมายต่างๆอย่างเช่นสัตว์ป่าสงวนอะไรพวกนี้แล้วแต่ที่เราเคยดูไป การจัดการพลังงานแร่และพลังงาน อันนี้ก็ถือว่ามีความ สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราเนี่ยใช้พลังงานพวกนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าพลังงานแร่หรือพลังงานต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนต่างๆเลยถ้าเกิดไม่มีพวกนี้ สิ่งต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างส่วนใหญ่ในปัจจุบันมักจะใช้พลังงานต่างๆ การจัดการก็คืออาจจะมีการใช้หมุนเวียนกับใช้ใหม่อาจรีไซเคิลอะไรพวกนี้อย่างเช่นพวกเศษโลหะกระดาษพลาสติกเศษแก้วอะไรพวกนี้มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ออกกฎหมายอะไรพวกนี้การใช้พลังงานทดแทนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำอะไรพวกนี้ อันนี้ความรู้เพิ่มเติมหน้า204พลังงานสีเขียวหมายถึงว่าพลังงานที่บริสุทธิ์พลังงานที่ได้จาก เอาง่ายๆเลยพลังงานที่ไม่ใช่เกิดจากพลังงานฟอสซิล จะจัดเป็นพลังงานสีเขียวทั้งหมด ถ้าพลังงานที่เกิดจากฟอสซิลคืออะไร
เชื่อม
น้ำมัน
ถ่านหิน
อะไรพวกนี้แหละเกิดจากการทับถมซากพืชซากสัตว์อะไรพวกนี้เขาเลยเรียกเป็นฟอสซิล ต่อมา ก็คือโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
คือใครอ่ะ
คือใคร ถามจริงหรือถามเล่น
ถามจริง
รัชกาลที่9ไง เพราะว่า เมื่อเปลี่ยนรัชกาลใหม่แล้วผลัดแผ่นดินทุกพระองค์อะไรพวกนี้จะมีการปรับเปลี่ยนยศถาบรรดาศักดิ์ไป ก็รัชกาลที่9ก็เปลี่ยนเป็นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนี่
ก็มีคำแปลนะคะ
อุตรดิตถ์
มีคำแปลเหมือนกับคำที่เราเคยท่องใช่ไหมชื่อเต็มเมื่อก่อนอะไรนะ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมินทราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามอินทราธิราชบรมนาถบพิตร เป็นเพลงอยู่ของคาราบาว ก็เหมือนชื่อกรุงเทพก็มีเพลงด้วยไหม นั่นแหละมันเป็นความรู้รอบตัวเลยพวกนี้ถ้าทำได้ก็ดีไป คำนี้ก็คือคำว่าโครงการอันมาเนื่องมาจากพระราชดำริหมายถึงว่ารัชกาลที่9เนี่ยได้คิดไว้และอาจจะทรงให้ คนอื่นดำเนินการแทนหรือว่าพระองค์ดำเนินการด้วยพระองค์เองแล้วแต่เลยมาดูการบริหารการจัดการน้ำก่อน อันแรกเลยที่มีก็คือโครงการแก้มลิงอันนี้ป้องกันปัญหาอะไรบ้างเอ่ย น้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่างๆอะไรพวกนี้ น้ำแห้งแล้งก็ได้ด้วยเหมือนกันหมายถึงว่าเวลาประมาณน้ำเนี่ยเยอะมากก็จะมีการขุด บริเวณข้างแม่น้ำเนี่ยให้เป็นแอ่งน้ำคล้ายๆแก้มลิงเพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าไปในนั้น แล้วก็ปิดไว้ เพื่อการลดปริมาณการไหลของน้ำให้น้อยลงแล้วก็เก็บน้ำได้อาจจะไปใช้ในหน้าแล้งได้ด้วยอันนี้เขาเลยเรียกว่าโครงการแก้มลิง เรียนแบบเหมือนกับลิงเวลามันเอาอาหารมันยัดใส่แก้มไว้ใส่ปากไว้เยอะอะไรประมาณนี้แหละ ค่อยนำกลับมากินใหม่เวลาต้องการอะไรประมาณนี้ การจัดการปัญหาน้ำเสียมีสิ่งประดิษฐ์หนึ่งอันขึ้นมาก็คือ
กังหันน้ำชัย
กังหันน้ำชัยพัฒนาหมายถึงว่าการตีอากาศที่อยู่บนอากาศลงไปในน้ำให้อากาศเข้าไปเพิ่มในน้ำเป็นการบำบัดน้ำเสียอย่างหนึ่ง การฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เขาเรียกว่าไตธรรมชาติหมายถึงว่ากรองน้ำเสียอะไรพวกนี้ ก็คือโดยใช้ รูปแบบของเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ ที่เพื่อคอยดูดซับสารพิษต่างๆอย่างเช่นพวก อะไรบ้างผักตบชวาอะไรพวกนี้ การบำบัดน้ำเสียด้วยบ่อบำบัด และวัชพืชโดยเฉพาะที่แหลมผักเบี้ยแหลมผักเบี้ยอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี นี่เหมือนกันโดยการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียแต่ว่าให้บำบัดโดยธรรมชาติโดยใช้วัชพืชธรรมชาติอย่างเช่นหญ้าแฝกอินโดนีเซียกบ ธูปฤาษีอะไรพวกนี้มันจะดูดของเสียเข้าไปแล้วก็จะเหลือน้ำสะอาดกลับมาอะไรพวกนี้แหละทางธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วในกระบวนการปรับของมันและปรับสมดุลของมัน การฟื้นฟูคูคลองต่างๆอย่างเช่น โครงการน้ำดีไล่น้ำเสียต่างๆการปล่อยน้ำให้แรงไล่น้ำเสียออกไปจากคูคลองต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอะไรต่างๆพวกนี้ การฟื้นฟูป่าไม้ก็อย่างเช่น พวกโครงการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องจากพระราชดำริ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ควบคุมป้องกันไฟป่าและปลูกป่าให้ได้เพิ่มมากขึ้นอะไรพวกนี้ การฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมจากการบุกรุกของประชาชนประชากร ก็มาจากโครงการ พัฒนาห้วยทรายอะไรพวกนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้น นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยที่เป็นโครงการต่างๆพวกการฟื้นฟูดินเปรี้ยวเหมือนกัน ดินเปรี้ยวเนี่ยเกิดจากการที่สภาพดินเนี่ยเป็นกรดอะไรพวกนี้ไม่สามารถเพาะปลูกได้ก็หาวิธีแนวทางต่างๆเนี่ยเพื่อแก้ปัญหา ให้ดินเนี่ยมีสภาพดีขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่คุณตะหองอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสอยู่ อีกอันหนึ่งก็คือ แกล้งดินแกล้งดินยังไงเอ่ยก็คือแก้ปัญหา ดินที่เป็นสภาพดินพรุ ดินเปรี้ยวอะไรพวกนี้ดินพรุก็คือดินที่มีน้ำท่วมขัง อยู่ตลอดเวลานึกออกไหมเสร็จนี้มันก็คือใช้การไม่ได้การแกล้งดินก็คือหมายถึงว่า เพิ่มน้ำแล้วปล่อยน้ำแห้งแล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปใหม่สับกันไปเรื่อยๆแกล้งจากพื้นที่ดินพรุให้กลายเป็นดินเปรี้ยว เมื่อกลายเป็นดินเปรี้ยวแล้วก็หาทางแก้ไขต่อไปนี่เลยเขาเรียกว่าแกล้งดินคือครั้งแรกอะดินมันได้เปรี้ยวมาก่อนคือแกล้งเป็นดินเปรี้ยวก่อนแรกก็เลยเรียกว่าแกล้งดิน การป้องกันพังทลายชะล้างพังทลายของหน้าดิน การพังทลายของหน้าดินแน่นอนใช้อะไรพวก
ใช้ปูนไปฉาบ
ใช้ปูนมาฉาบ
หินเหรอคะ
ก็ใช้ได้ส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าตามแนวพระราชดำริคืออะไร
ปลูกหญ้าแพรกหญ้าแฝก
หญ้าแฝกไม่ใช่หญ้าแพรกหญ้าแพรกเราใช้ไหว้ครู
ได้เหมือนกันเลย
หญ้าแพรกก็แทนว่าหมายถึงว่ามีความอดทน ถึงแม้สภาพภูมิอากาศแบบไหนก็ไม่หวั่น แต่ถ้าหญ้าแฝกเนี่ยมันจะมีรากที่ชอนชัยสามารถยึดหน้าดินได้ มีอะไรสอบถามไหมเอ่ยหมดแล้วครบทุก วัตถุประสงค์ต่างๆครบถ้วนกระบวนการต่างๆเหลือ คาบหน้านำเสนอก็คือพรุ่งนี้คาบหนึ่งนำเสนอและคาบสองก็จะบอกแนวข้อสอบพร้อมให้เช็คดูคะแนนต่างๆ